สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพี่ดาหรือแม่ดาแม่นปั๊วะนะคะวันนี้พี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับ ชาวราศีเมษประจำเดือนมกราคมว่าจะเป็นยังไงบ้างของปี 64 แล้วก็ เรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพร่างกายของปี 64 เนี้ย ต้อนรับปีใหม่นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยคือ ก่อนที่พี่ดาจะพูดเกี่ยวกับราศีเมษนะคะพี่ดาขอแชร์คนละ1แชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วแล้วพี่ดาจะกราบขอบพระคุณงามๆเลยค่ะใครที่แชร์ให้พี่ดาขอให้รวยรวยรวยมีแต่ความรวยนะคะไปแห่งหนไหนนะคะให้แคล้วคลาดจาก เหตุการณ์อะไรร้ายๆต่างๆนะคะ นะคะพี่ดาขอขอบคุณนะคะแล้วก็ชาวราศีเมษ การงานเป็นยังไงบ้างนะคะในเรื่องการงานของชาวราศีเมษในเดือนมกราคมนี้จะถูกการกดดันจากเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายผู้บังคับบัญชาในช่วงต้นปีก็คือเดือนมกราปี 64 นี้แล้วก็แต่ถามว่าเรากดดันแล้วเราไปได้ไหมเราได้แต่ก็ถือว่า เราก็ต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะคะแล้วเราจะผ่านไปได้ไม่ต้องกลัวนะคะในเรื่องการงานแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ว่าจะ กดดันเราจนแบบเราไม่มีที่จะยืนก็ถือว่าอาจจะมาติเตือนเรามั่งอะไรมั่งเกี่ยวกับการงานนะคะเพราะว่าตัวเราเองอาจจะมีภาระอะไรมากมายเลยทำให้ มา ทำให้เรื่องการงานเราถือว่า เราอาจจะแบบเผลอไผลไปมั่งนะแต่ถือว่าลงตัวอยู่สำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีเมษก็ถือว่า ช่วงต้นปีก็ถือว่ารายจ่ายจับจ่ายใช้สอยเยอะเยอะไปกับครอบครัวคนใกล้ตัวนะคะ นะคะภาระอยู่ในบ้านจุกจิกมากของชาวราศีเมษแล้วเรื่องความรักก็เช่นกันนะคะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะในเดือนมกราคมนี้แต่ก็ให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วจะผ่านไปได้ นะคะสำหรับชาวราศีเมษแล้วเรื่องสุขภาพร่างกายที่ควรระวังก็คือช่องท้องไมเกรน โรคหัวใจมันจะมีแฝงอยู่ในรหัส สำหรับชาวราศีเมษนะแต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากเราก็ไม่ต้องตกอกตกใจเราก็หมั่นทำบุญนะคะแล้วก็สวดมนต์ทุกอย่างเราจะผ่านไปได้ดีก็คือสรุปชาวราศีเมษ ในเดือนมกราคมนี้ของปี 64 นี้ถือว่า เป็นราศีที่ อ่อนล้านิดนึงนะคะชาวราศีเมษจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะคะช่วงมกรานี้ถือว่าเป็นอะไรที่จะต้องแก้ปัญหาแล้วก็ต้องอดทนต่อสู้นะทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดีนะคะวันนี้พี่ดาขอขอบคุณมากๆสำหรับ ใครที่มาชมคลิปพี่ดานะคะพี่ดาขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ